สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม TONWUT นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาลงสินค้ากับ TikTok Shop กันนะครับ ลงแบบแมนนวลนี่แหละครับลงแบบทีละชิ้นนะครับ TikTok Shop ก็จะสามารถลงสินค้าแบบทีละชิ้นก็ได้นะครับหรือว่าแบบใช้ไฟล์ Excel นะครับลงครั้งละเยอะๆนะครับแต่ว่าลงแบบใช้ไฟล์ Excel ครั้งละเยอะๆผมลองลงลองดูแล้วนะครับแต่ว่ายังลงไม่ผ่านเลยครับมี Error เพียบเลยครับถ้าผมอัปโหลดสำเร็จแล้วด้วยไฟล์ Excel ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนใดที่มีชื่อสินค้านะครับมี เอส เค ยู มีรายละเอียดสินค้ามีราคามีรูปภาพที่ทำใส่ไฟล์ Excel ไว้แล้วนะครับสามารถเลือกเมนูเครื่องมือการจัดการในจำนวนมากเมนูนี้ได้นะครับก็จะเป็นการลงสินค้าแบบใช้ไฟล์ Excel เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเทมเพลตตรงนี้นะครับแล้วก็นำเทมเพลตของไฟล์สินค้าของเพื่อนๆนะครับแล้วก็เทมเพลตของ TikTok Shop เทมเพลตนี้นะครับมาคีย์ชื่อสินค้าคีย์ราคาคีย์รายละเอียดเพื่อมาอัปโหลดนะครับก็จะเป็นการอัปโหลดแบบไฟล์ Excel นะครับอัปโหลดครั้งละเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยรายการห้าร้อยรายการนะครับผมลองทำลองดูแล้วนะครับห้าสิบเอ็ดรายการกับห้าร้อยรายการนะครับแต่ว่ายังไม่สำเร็จนะครับยังมี Error อยู่นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาลงแบบครั้งละชิ้นนะครับเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาที่ seller th tiktok dot com ได้เลยนะครับแล้วก็มาที่เมนูนี้นะครับที่หน้าแรกมาที่เมนูผลิตภัณฑ์ครับเลือกจัดการผลิตภัณฑ์ได้เลยครับก็จะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะครับหน้าจอในการจัดการผลิตภัณฑ์ครับหรือว่าจัดการสินค้านี่แหละครับเพื่อนๆเลือกเพิ่มผลิตภัณฑ์นะครับเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มุมขวาบนนะครับ หลังจากที่กดเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่เราต้องใส่ชื่อผลิตภัณฑ์แล้วก็หมวดหมู่นะครับผมได้เตรียมชื่อสินค้าแล้วก็ภาพแล้วก็หมวดหมู่ไว้แล้วนะครับเป็นถุงมือนะครับถุงมือทำสวนนะครับผมจะตั้งชื่อนี้เลยนะครับ สินค้าพร้อมส่ง หมวดหมู่หมวดหมู่น่าจะเป็นหมวดหมู่เกษตรและสวนนะครับเพื่อนๆก็หาหมวดหมู่เกษตรและสวนนะครับใน TikTok จะอยู่ เดี๋ยวผมหาสักครู่นะครับ การปรับปรุงบ้านหรือเปล่าอุปกรณ์ทำสวนเครื่องมือดูแลพืชนะครับ เอาเป็นหมวดหมู่ใกล้เคียงก็ได้ครับแบรนด์แบรนด์ผมจะใส่เป็นไม่มีแบรนด์ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแบรนด์ก็ใส่แบรนด์แบรนด์นั้นนะครับถ้าไม่มีชื่อของแบรนด์แบรนด์นั้นเพื่อนๆก็ใส่เป็น ไม่มีแบรนด์ก็ได้นะครับหรือ no brand นะครับตรงนี้ก็จะเป็นภาพสินค้านะครับเป็นภาพแรกที่จะโชว์ใน TikTok Shop นะครับเมื่อเราขายสินค้านะครับผมจะเอาภาพนี้นะครับเป็นภาพหลัก หรือว่าถ้าต้องการตกแต่งรูปให้สวยงามก่อนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาที่ Canva นะครับ Canva นี่ผมได้เตรียมกรอบภาพของ Lazada แล้วก็ภาพหลักของสินค้าเราไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับ ผมสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ ตั้งขนาดเป็น แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีกรอบภาพสินค้านะครับ ผมก็จะใส่กรอบที่เตรียมไว้นะครับ นี่ครับ เป็นกรอบภาพสินค้าของ Lazada นะครับ มีกรอบสินค้าแล้วนะครับ จากพื้นหลังสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพสินค้านะครับ ที่เราจะใช้ขายใน TikTok Shop นะครับ อ่า สินค้าก็เข้ามาอยู่ในกรอบ ของ Lazada แล้วนะครับ ก็จะดูโดดเด่นขึ้นนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้เราอัปโหลดลงไปเป็นภาพสินค้าแล้วก็พื้นหลังขาวๆเฉยๆนะครับ ภาพดูไม่น่าสนใจไม่ดึงดูดให้คลิกนะครับ หลังจากนั้นได้กรอบภาพสินค้าที่สวยงามแล้วเพื่อนๆก็กดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเป็น เจ พี จี นะครับ อ่าเราก็จะได้ภาพสินค้ามาหนึ่งภาพแล้วนะครับ เป็นภาพถุงมือทำสวนนะครับ ที่ใส่กรอบ Lazada นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆครับ หลังจากที่เราได้ภาพสินค้าของเรานะครับ ที่ใส่กรอบของ Lazada นะครับ สวยงามมากๆนะครับ มาแล้วนะครับ ที่ตกแต่งในแอป Canva นะครับ ในเว็บ Canva นะครับ เพื่อนๆก็กลับมาที่ TikTok Shop เหมือนเดิมครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพหลักนะครับ ที่เราได้ทำการตกแต่งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขนาด แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ พร้อมใส่กรอบ Lazada นะครับ กดเข้ามาที่ภาพได้เลยครับ แล้วก็เลือกภาพของสินค้าที่เราตกแต่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นถุงมือนะครับ ทำสวนใส่กรอบ Lazada สวยงามครับ อัปโหลดลงไปครับ ดูซิครับว่าขนาด แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลจะพอดีไหม พอดีครับ นี่ครับ ก็จะเป็นภาพหลักของเราเลยนะครับ ภาพนี้ก็จะไปปรากฏใน TikTok Shop นะครับ เวลาเราขายสินค้านะครับ สินค้าเราก็จะโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากร้านอื่นนะครับ ที่เป็นพื้นหลังขาวเฉยๆนะครับ สามารถใส่ได้สูงสุด เก้า ภาพนะครับ ผมก็จะใส่อีกหนึ่งภาพนะครับ เป็นภาพรองนะครับ ภาพรองก็ไม่จำเป็นต้องใส่กรอบก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสินค้านะครับ ผมได้ทำการเซฟไปแล้วครับ ก็จะเป็นความกว้างยาวสูงแล้วก็ถุงมือนะครับ สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณสมบัติของถุงมือนะครับ สามารถนำรายละเอียดมาใส่ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ คำอธิบายผลิตภัณฑ์นะครับ วิดีโอถ้าเพื่อนๆทำการถ่ายวิดีโอไว้ก็อัปโหลดไฟล์ลงมาที่ช่องนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็เลื่อนผ่านก็ได้ครับ ไม่บังคับครับช่องนี้ครับ น้ำหนักผลิตภัณฑ์นะครับ ระบบทำการใส่เป็นกรัมมาให้เรานะครับ เราเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก็ได้นะครับ ใส่ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ผมจะใส่เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ กิโลนะครับ ความสูงความกว้างความยาวนะครับ ก็เอาเอามาจากตรงนี้เลยนะครับ สูง สี่ ยาว ยี่สิบสี่ กว้าง เก้า ใส่ให้ครบนะครับ ระยะเวลาการรับประกันถ้าไม่มีก็เลื่อนผ่านก็ได้ครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างนี้ต้องใส่นะครับ อันนี้เป็นถุงมือนะครับ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไม่บังคับนะครับ นโยบายการรับประกันก็ไม่บังคับนะครับ ตรงนี้จะให้สินค้าชิ้นนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้ไหม ถ้าเปิดฟังก์ชันเก็บเงินปลายทางก็ต้องเปิดตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็จะสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หลังจากใส่ข้อมูลครบแล้วกดเผยแผ่ได้เลยนะครับ อ๋อ ตรงนี้ต้องใส่ด้วยนะครับ ชื่อตัวแปรนะครับ เลือกเป็นสีครับ ถุงมือละสีอะไรครับ สีเหลืองแล้วก็ใส่เป็นสีเหลืองครับ กดเผยแพร่ได้เลยครับ อ๋อ ราคาครับ ราคาขายปลีก ราคามาที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ผมจะขาย สี่สิบเก้า บาทนะครับ ตรงนี้ปริมาณเป็นสต็อกนะครับ สต็อกมี หนึ่งร้อย ชิ้น เอส เค ยู ของผู้ขายไม่บังคับครับ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ครับ หลังจากนั้นกดเผยแผ่ได้เลยครับ ระบบก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยเผยแผ่ผลิตภัณฑ์ของคุณสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นครับ ระบบก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ หน้ารวมของสินค้าของเรานะครับ เมนูจัดการผลิตภัณฑ์นี่แหละครับ ถ้าสินค้าออนไลน์แล้วนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ ช่องสถานะจะขึ้นว่าวางขายอยู่นะครับ เป็นสีเขียวครับ แสดงว่าสินค้าเราได้ออนไลน์แล้วนะครับ ออนไลน์เข้าสู่ระบบ TikTok Shop แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าเรานะครับ ถุงมือทำสวนนะครับ สีเหลืองสต็อก หนึ่งร้อย นะครับ ราคาขาย สี่สิบเก้า บาทนะครับ ลงสินค้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ สถานะวางขายอยู่นะครับ แสดงว่าสินค้าเราออนไลน์แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการลงขายสินค้าใน TikTok Shop นะครับ